เคว้งคว้างมากเลยไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์แต่ยังดีที่ยังรู้จักพระพุทธเจ้าอยู่ นะหากไม่รู้จักพระพุทธเจ้าครูบาคงฆ่าตัวตายไปแล้วเพราะไม่มีสาระไม่มีแก่นสารเลยตอนนั้น นะเห็นชีวิตไม่มีสาระไม่มีแก่นสารไม่มีอะไรเลย นะ อยู่ไปก็ไร้ค่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่น้อยเนื้อต่ำใจนะมันต่างจากอารมณ์น้อยเนื้อต่ำใจ นะต่างจากอารมณ์ ที่คนผิดหวังทางโลกไม่ใช่ นะมันเป็นการเห็นความจริงที่มันปรากฏโดยที่ เราเริ่มไม่ไว้ใจกับโลก แต่ไม่มีหลักนะ แต่พอเรามีธรรมะของครูบาอาจารย์ที่เราเคยได้ยินได้ฟังเนี่ยมันเลยทำให้เราสนใจว่า พระพุทธองค์ท่านเห็นอะไรที่มันยิ่งขึ้นไปกว่านี้ จึงเกิดให้การเข้ามาศึกษาไง นี่แหละคือความเกิดดับ นะครูบาเชื่อว่าหลายคนเห็นอย่างนี้